สี่สิ่งที่ต้องทำเมื่อเข้าไปจีบผู้หญิงนะคะอ่าผู้ชายถ้าเกิดว่าเรากำลังเล็งใครอยู่นะอยากได้เขามาเป็นแฟนนะคะอยากได้เป็นคู่ชีวิตเนี่ยเราก็ต้องเข้าให้ถูกวิธีด้วยนะคะเพราะว่าผู้หญิงเป็นอะไรที่เขาละเอียดอ่อนนะนึกออกไหมมันก็ต้องมีวิธีการในเชิงจิตวิทยาในการเข้าหานะคะอ่ะแบบแรกเลยให้รู้ว่าผู้หญิงเนี่ยเขา ต้องต้องสร้างความรู้สึกปลอดภัยให้กับเขาอ่ะให้เขารู้สึกว่าการที่ คุณเข้าไปเนี่ยมันไม่รู้สึกเสี่ยงเกินไปมันไม่รู้สึกน่ากลัวมันไม่รู้สึกว่าคุณไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยนะผู้หญิงจะเซนส์เรื่องนี้มากๆนะคะอะไรที่รู้สึกเสี่ยงรู้สึกแบบ อุ้ยดูแล้วมันน่ากลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือรู้สึกว่าดูท่าทางแล้วจะไม่มีความสุขผู้หญิงส่วนใหญ่จะถอยนะคะเพราะว่าเขาไม่อยาก มีความรักหรือใช้ชีวิตที่แบบจะต้องแบบขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าเสี่ยงเกินไปสำหรับความรู้สึก ต่อมาข้อสองนะคะเวลาผู้หญิงเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยเราต้องฟังเขาด้วยหัวใจ อย่าฟังแค่ ว่าเรื่องนั้นเป็นยังไงแต่ให้ฟังความรู้สึกของเขาด้วยบางทีผู้หญิงเขากำลังพูดถึงเรื่อง ครอบครัวของเขาให้ฟัง อย่างเงี้ยค่ะผู้ชายบางทีก็แค่เราจับประเด็นว่าเขากำลังพูดถึงว่าใครทำอะไรอย่างไรที่ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยบางทีหัวใจของเขาอ่ะกำลังบอกว่าเขาเศร้ามากเลยอ่ะเขาท้ออ่าหรือเขาหมดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องการกำลังใจเนี่ยคือการฟังด้วยหัวใจจริงๆฟังให้รู้ว่าความรู้สึกของผู้หญิงที่กำลังพูดกับคุณน่ะเขารู้สึกยังไงเก็ตไหมคะแล้วถ้าเกิดคุณสามารถ ทำความเข้าใจกับสิ่งนี้ของเธอได้เนี่ยครูบอกได้เลยว่าคุณจะจีบผู้หญิงคนนี้ติดโอกาสสูงมากๆนะคะต่อมาแบบที่สาม เราต้องมีการสร้างการเชื่อมโยงนะคะแบบคุณค่าไม่ใช่แค่รสนิยมนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะลึกซึ้งมากๆนะถ้าเกิดว่า คุณมีการเชื่อมต่อกันเนาะแบบที่เหมือนเหมือนกันในเชิงของความคิด บางทีเนี่ย เอ่อเราอาจจะเห็นว่าเอ้ย แต่งตัวสไตล์นี้เราชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าใส่รองเท้า สไตล์นี้ชอบจังเลยใส่กระโปรงแบบนี้ชอบจังเลยหรือใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยอย่างเงี้ยชอบจังเลย อันนี้คือรสนิยมเนาะแต่เมื่อไหร่ที่มันมีการเชื่อมกันติดในเรื่องของความคิดที่คุณแบบคล้ายๆกันเหมือนๆกันนะเช่นให้ค่ากับ บางคนบอกว่าชอบการ ไปช่วยเหลือผู้คนอ่ะอันนี้ก็เป็นรสนิยมทางความคิดนะที่มันไปลึกซึ้งนะคะหรืออาจจะแบบเป็นคนที่ ชอบไปช่วยเหลือตามสถานเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยมีความเชื่อว่าทำสิ่งเนี้ยแล้วมันรู้สึกดีอ่ะเห็นไหมอันเนี้ยมันจะไปไกลมากขึ้น มันจะเชื่อมกันง่ายมากมันเป็นมุมมองของชีวิตข้อที่สี่นะคะกล้าที่จะเป็นผู้นำอ่าอันนี้ก็สามารถทำได้หลายรูปแบบเนาะเป็นผู้นำในการตัดสินใจบางทีคุณอาจจะขับรถไปด้วยกันสองคนเลยอย่างเงี้ยอ่าผู้หญิงถามว่ากินอะไรดีทานอะไรดีบางทีถ้าเราตอบว่าอะไรก็ได้บางทีมันก็ดูน่าเบื่อเกินไปถูกไหมเราก็อาจจะแบบเป็นผู้นำไปเลยว่ามื้อนี้ไปทานอาหารอิตาเลียนไหมมื้อนี้ไปทานส้มตำไหมมื้อนี้ไปทาน ฟาสต์ฟู้ดตรงไหนไหมหรืออะไรยังไงคือเราสามารถที่จะเป็นผู้นำคิดแทนเขาได้เลยนะคะมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณกล้าตัดสินใจเนาะหรือบางทีคุณอาจจะเป็นผู้นำในบทสนทนาก็ได้เวลาแชทคุยกันอะอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าตอบว่าอะไรก็ได้อะไรก็ได้คุณว่าไงผมก็ว่างั้นบางทีเนี่ย โอเคล่ะผู้หญิงรู้สึกว่าคุณตามใจเขาแต่ว่าบางครั้งเขาต้องการเห็นภาวะความเป็นผู้นำที่คุณแสดงออกกับเธอด้วยนะคะสิ่งนี้ผู้หญิงใช้ตัดสินใจเนาะว่าคุณจะสามารถมาเป็น leader ในชีวิตของเขาได้หรือเปล่าเข้าใจใช่ไหมคะใครที่อยากจะได้ความรู้แบบลึกๆเลยนะคะในการเข้าหาผู้หญิงจีบผู้หญิงนะคะทำยังไงเขาถึงจะประทับใจในตัวเราและก็อยากจะเรียนรู้ว่าผู้หญิงแต่ละแบบเนี่ยเขาต้องการโจทย์คู่ชีวิตแบบไหนในความสัมพันธ์นะคะครูเกรซทำคอร์สไว้ให้พวกเราแล้วนะในคอร์สสอนจีบผู้หญิงนะคะโปรตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครแคปหน้าจอนี้นะคะไปหาแอดมินครูเกรซให้เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะคอร์สนั้นเนี่ยคุณจะได้ฟังคลิปของครูเกรซที่สอนเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะก็น่าจะมีประมาณ สิบห้าถึงสิบหก อี พี เนาะสามารถฟังย้อนหลังได้ตลอดชีพหลังจากเข้ากลุ่มแล้วนะคะติดต่อแอดมินไปตามช่องทางหน้าช่องของครูเกรซนะคะหรือว่า ทักหาแอดมินไปตามข้อความที่ครูเกรซขึ้นให้ท้ายคลิปได้เลยนะคะโอเคไปเอาความรู้กันนะคะทุกคน